การเดินทางในโครงการเที่ยวนี้มีกำไรเที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ครั้งนี้ เราได้ให้เวลากับการแวะเวียนไปตามศาสนสถานหลายแห่ง เช่นพระธาตุพนม ศาสนสถานเก่าแก่อายุกว่า 1,000 ปี วัดพระธาตุเชิงชุม โบราณสถานคู่เมืองสกลนคร วัดป่าสุทธาวาส สถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระธาตุเรนู แห่งเรนูนคร และพระธาตุท่าอุเทน เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งของจังหวัดนครพนม คือหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์บ้านนาจอก สถานที่ซึ่งชาวไทยน้อยคนนักที่จะรู้จัก หรือมีโอกาสแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชม ในช่วงปีพุทธศักราช 2467 ถึง 2474 ท่านประธานโฮจิมินห์ วีรบุรุษของชาวเวียดนาม ได้เคยใช้บ้านนาจอกเป็นที่พักอาศัย บ้านหลังเล็กที่เห็นอยู่ คือบ้านที่สร้างขึ้นตามแบบบ้านเดิมที่เคยเป็นที่พำนักของท่าน ข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นทดแทนของเก่า ยกเว้นโต๊ะทำงานตัวนี้ ซึ่งเป็นโต๊ะที่ท่านใช้นั่งทำงานอยู่จริงในสมัยนั้น
ขอเยี่ยมชม ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนะคะ ห้องครัวนะคะจะอยู่แยกออกจากตัวบ้านมานะคะ แล้วก็จะมีเตาอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ลักษณะของเตานั้นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีดินแล้วก็จะหุงหาอาหารนะคะ ที่จะให้กับสมาชิกในครอบครัวจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับด้านนี้นะคะจะเป็นยุ้งข้าวในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งลองสังเกตดูนะคะว่าเขาจะแยกนะคะ อย่างสมมติฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียว ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเจ้านะคะ ตรงกลางนี้สำหรับที่เราจะขึ้นไป แล้วก็เพื่อที่จะเอานำเอาข้าวเนี่ยลงมาตำนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีครกมองเนี่ยอยู่ด้านล่างของยุ้งข้าวนะคะ
เพราะว่านครพนมนี่มันติดกับชายแดนลาว
อ๋อค่ะ
ชายแดนลาวติดกับเวียดนามมันไกลมา
เดินทางสะดวก
ใกล้กัน
ค่ะ โดยใช้ลำน้ำโขง
ลุงเตียวคือบุตรชายของสหายสนิทของท่านโฮจิมินห์ที่ได้ติดตามเป็นเพื่อนคู่คิดไปด้วยทุกหนแห่ง ทุกวันนี้ลุงเตียวจึงเป็นเพียงคนไม่กี่คน
ทางการก็ไม่ แขกทุก
ที่รู้จักประวัติของท่านโฮจิมินห์อย่างละเอียดลึกซึ้ง
วัน มาเยอะเลย ฝรั่งเศส
ซึ่งเขาก็ได้ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตต่างๆให้กับพวกเรา
แล้วก็
ลุงเตียวเล่าให้พวกเราฟังว่า หลังจากที่ท่านโฮจิมินห์เดินทางเร่ร่อนไปในหลายประเทศ ท่านได้มาปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ยาวนานถึง7 ปี ซึ่งตลอดเวลาที่ท่านอาศัยอยู่ที่นี่ ท่านปฏิบัติตนเฉกเช่นชาวบ้านธรรมดา ปลูกผัก ปลูกข้าวประทังชีวิต ทำให้ผู้คนในบริเวณนี้ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ฐานะที่แท้จริงของท่านได้ นอกจากคนสนิทเพียงไม่กี่คน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2474 ท่านโฮจิมินห์และพ่อของลุงเตียว จึงได้เดินทางกลับสู่เวียดนามเพื่อทำสงครามกู้ชาติในเวลาต่อมา
ระหว่างที่ท่านนะคะ พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ท่านได้ปลูกต้นมะเฟืองคือต้นนี้เลยค่ะนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็หลัง ที่ว่างๆอีกก็จะมีการปลูกผักนะคะ ที่สำหรับประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มองไปด้านหน้านะคะ จะเป็นเห็นเป็นต้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ปลูกเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะ